สวัสดีค่ะ ดีมจากที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดีมจะพาเที่ยวชมที่ดินสวยบรรยากาศดีอยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ ที่ดินเรานะคะ ด้านหน้าจะเป็นที่เนิน ส่วนด้านล่างจะเป็นที่ลุ่มนะคะ น้ำประปา ไฟฟ้าพร้อมเลยค่ะ อยู่ในแหล่งชุมชน ที่ดินของเรานะคะ เนื้อที่1ไร่1งานกับอีก 33 ตารางวาค่ะ อยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ด้านหน้าของที่ดินมองเห็นวิวภูเขาด้วย ส่วนด้านหลังของที่ดินค่ะ ก็จะสุดตรงบ่อน้ำนะคะ บ่อน้ำบ่อนี้เป็นบ่อน้ำของที่ดินที่ติดกับของเรานะคะ แนวเขตของที่ดินเราจะอยู่ตรงต้นมะพร้าว4ต้นนี้เลย ต้นมะพร้าวตรงนี้ก็อยู่ในที่ดินเราค่ะ ราคาขายยกแปลงนะคะ เพียง 690,000 บาทเท่านั้น เป็นโฉนดนส4จครุฑแดงพร้อมโอนเลย นี่ค่ะ ด้านล่างที่ลุ่มของเราตรงนี้นะคะ เราสามารถขุดบ่อน้ำเหมือนแปลงด้านข้างได้เลยนะคะ ก็จะมีตาน้ำผุดขึ้นมาเลย ส่วนด้านบนของเราเป็นที่เนิน สามารถสร้างบ้านได้เลยนะคะ แทบจะไม่ต้องเสียเงินถมที่ดินเพิ่มเติมเลยค่ะ น้ำประปาเป็นน้ำประปาหมู่บ้าน สาธารณูปโภคทุกอย่างพร้อมเลย ด้านหน้าของที่ดินเราค่ะ กว้างมากเลยนะคะ ติดถนนสาธารณะถึง 60 เมตรเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมบรรยากาศรอบๆที่ดินเรา แนวเขตด้านข้างของที่ดินก็ติดกับไร่อ้อยของเพื่อนบ้านค่ะ บริเวณรอบๆแถวนี้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของชาวบ้าน ทำสวนทำการเกษตรกัน จากถนนลาดยาง2เลนถนนคอนกรีตนะคะ2เลน ห่างจากที่ดินเรานะคะ อยู่ที่ 550 เมตร เพราะอีกไม่นานก็จะเป็นถนนคอนกรีตผ่านด้านหน้าแปลงที่ดินเราเลย เพราะว่าอยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ ห่างจากถนนสายหลักหมายเลข 3357 นะคะ อยู่ที่ 2.7 กิโลเมตรค่ะ นี่ค่ะ ด้านหน้าของที่ดินเรา หน้ากว้างของที่ดินนะคะ เริ่มตั้งแต่ตรงที่รถจอดอยู่ เลียบไปตามถนนสาธารณะหินคุกเลย หน้ากว้างอยู่ที่ 60 เมตรนะคะ คร่าวๆ หันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะ ฝั่งตรงข้ามก็มีเพื่อนบ้านที่ดินเราด้านหน้าเสมอกับถนนสาธารณะเลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงที่ดิมยืนอยู่ตรงนี้เป็นที่เนินนะคะ ส่วนด้านท้ายที่ติดกับบ่อน้ำกันตรงนั้นจะเป็นที่ลุ่มหน่อย จะขุดบ่อเลี้ยงปลาก็ได้นะคะ มีน้ำตลอดทั้งปีเลย เพราะว่ามีตาน้ำอยู่ในที่ดิน ดินเป็นดินดำเลยค่ะ บริเวณรอบๆมีไร่อ้อยก็จริงนะคะ จะไม่มีการเผาอ้อยเลย ก็จะมีรถจากโรงงานเข้ามาตัดอ้อยให้กับชาวบ้าน ฝั่งตรงข้ามก็มีเพื่อนบ้านค่ะ เป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศกัน ด้านหน้าเป็นถนนหินคุกสาธารณะเส้นนี้เลย กว้างอยู่ที่ประมาณ 5 เมตรค่ะ นี่ค่ะ เป็นถนนสาธารณะที่ดินเราหน้ากว้างคร่าวๆนะคะ เลียบถนนเส้นนี้อยู่ที่ 60 เมตรเลยค่ะ เนื้อที่ 1 ไร่ 1 งาน 33 ตารางวา น้ำประปา ไฟทางส่องสว่าง เสาไฟฟ้าพร้อมเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ถือว่าหน้ากว้างมากๆ ความลึกของที่ดินค่ะ ฝั่งทางทิศตะวันออกอยู่ที่ 74 เมตร ฝั่งทางทิศตะวันตกอยู่ที่ 55 เมตร ฝั่งทิศเหนือด้านหลังต้นมะพร้าวตรงนั้นอยู่ที่ 30 เมตรค่ะ ผังที่ดินตามที่ดีมแนบไว้ด้านซ้ายมือด้านล่างตรงนี้เลย ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินเนื้อที่ประมาณนี้นะคะ ราคาไม่แพง เป็นโฉนดนส4จครุฑแดง พร้อมโอนลักษณะนี้สอบถามข้อมูลได้เลยค่ะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยนะคะ จากกรุงเทพค่ะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่ มายังที่ดินอยู่ที่ 96 กิโลเมตร จากวัดหนองมะค่า ถนนสายหลักหมายเลข 3357 โรงเรียนวัดหนองมะค่านะคะ อยู่ที่ 2.7 กิโลเมตร ตรงนี้ฝั่งตรงข้ามของเพื่อนบ้านเราก็เป็นบ้านสวนกัน ดังทางทิศใต้นะคะ ก็มองเห็นวิวภูเขาด้วย ส่วนทางทิศเหนือก็มองเห็นวิวภูเขาลูกเล็กๆตรงนี้ค่ะ อยู่ด้านหลังแปลงที่ดินเรา น่ากว้างมากๆที่ดินแปลงนี้ ด้านหน้าอีกไม่นานก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ผ่านหน้าที่ดินเลย ที่ดินเราเป็นแปลงที่สิ้นสุดถนนสาธารณะพอดีเลยค่ะ เงียบสงบ มีเพื่อนบ้านนะคะ เหมาะที่จะเป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศ ปลูกต้นไม้ ทำสวนทำการเกษตร หรือว่าจะซื้อเก็บก็ได้ค่ะ จากตัวอำเภอโพธาราม โรงพยาบาลโพธาราม ตลาดโพธาราม อยู่ที่ 26 กิโลเมตรค่ะ จากโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มนะคะ อยู่ที่ 6.7 กิโลเมตรเท่านั้น นี่ค่ะ เป็นที่ราบสวย ด้านบนเป็นที่เนิน บรรยากาศดี วิวโล่งกว้างแบบนี้เลย เพื่อนบ้านบริเวณรอบๆแถวนี้ก็น่ารักเลยค่ะ สามารถฝากฝังดูแลที่ดินได้เลยนะคะ ไม่เปี่ยวด้วย จากถนนสายหลักเข้ามายังที่ดินเรามีบ้านของชาวบ้านตลอดเส้นทางเลยค่ะ ที่ดินเราเป็นที่เนินนะคะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลอยู่ที่ 35 เมตร แถวนี้ไม่มีประวัติน้ำท่วมเลยค่ะ บรรยากาศดี การเดินทางสะดวกสบาย สามารถเข้าออกได้ 2 เส้นทางเลย จะเข้าจากถนนสายหลักหมายเลข 3357 ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเข้าถนนสายหลักเส้นด้านหน้าโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มก็ได้นะคะ จากตัวเมืองราชบุรีค่ะ โรงพยาบาลราชบุรี ห่างจากที่ดินเราอยู่ที่คร่าวๆอยู่ที่ 35 กิโลเมตรค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย หรือว่าติดต่อนัดชมกับดีมได้ทุกวันเลยค่ะ ที่ดินเนื้อที่1ไร่1งาน 35 ตารางวา ถือว่าเป็นแปลงที่ดินที่ได้หน้ากว้างมากๆเลยนะคะ กับขนาดเนื้อที่ประมาณนี้ แต่ได้หน้ากว้างติดถนนหินคุกสาธารณะเส้นนี้เลยคร่าวๆนะคะ อยู่ที่ 60 เมตรทางทิศใต้ค่ะ นี่ค่ะ วิวโล่งกว้างเลยนะคะ เป็นที่เนินดินดี ด้านหน้าสามารถสร้างบ้านได้เลย แทบไม่ต้องเสียเงินถมที่ดินเลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านหน้าตั้งแต่รถที่จอดอยู่นะคะ เลียบไปทางถนนสาธารณะเลยคร่าวๆอยู่ที่ 60 เมตร ผังที่ดินค่ะ ตามที่ดีมแนบไว้ด้านซ้ายมือด้านล่างตรงนี้เลย เป็นโฉนดนส4จครุฑแดงพร้อมโอนเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก เพื่อนบ้านรอบๆ เป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศกัน ถ้าขุดบ่อน้ำนะคะ ก็จะมีตาน้ำผุดขึ้นมาเลย มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเลย จะเลี้ยงปลาก็ได้ นำน้ำมาทำสวนทำการเกษตรก็ได้ หรือว่าจะซื้อเก็บก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ที่ดินแปลงนี้ถือว่าราคาไม่แพง แปลงสวยเลยค่ะ บรรยากาศดี มีเพื่อนบ้านนะคะ ดีมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ